สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุชิต เกียรติยศ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ ปฏิบัติงานที่หอผู้ป่วยอายุรกรรมชาย หก ขอ กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยในโรงพยาบาลราชวิถีครับ สำหรับผลงานที่ได้รับการคัดเลือกในครั้งนี้มีทั้งหมด สอง ผลงานด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือเครื่องบดยาไร้เสียง หรือเครื่องบดยาทุ่นแรงครับ กับผมได้คิดทำนวัตกรรมนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในหอผู้ป่วยของกับผมเองนะครับ ก็คือการบดยาด้วยโกรงทำให้เกิดเสียงดัง แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพกับเจ้าหน้าที่ที่บดยานะครับ เนื่องจากหอผู้ป่วยมีปริมาณยาจำนวนมากนะครับ กับผมก็เลยคิดเครื่องบดยานี้ขึ้นมานะครับ เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวครับผมสำหรับผลงานชิ้นที่สองของผมก็คือ urinal ล่องหนหรือว่า urinal to bag นะครับ เป็นอุปกรณ์ในการ record urine แล้วก็เป็นการจดบันทึกที่แม่นยำให้กับผู้ป่วยนะครับ ปัญหาที่พบก็คือบางครั้งผู้ป่วยหรือญาตินำปัสสาวะไปทิ้งเองโดยที่ไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับทำให้การ record นั้นผิดพลาดไปนะครับ แล้วก็จะส่งผลต่อการรักษาของแพทย์ในบางโรค เช่นโรคหัวใจ โรคไตนะครับ กับผมก็เลยคิดนวัตกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวด้วยเช่นกันครับ สำหรับแรงบันดาลใจในการทำงานก็หนึ่งเลยก็คือจากตัวผู้ป่วยเองนะครับ เพราะว่าในแต่ละวันนะครับกับผมได้ทำงานกับผู้ป่วย ผู้ป่วยคือแรงบันดาลใจที่สำคัญในการให้ผมได้ทำงาน และก็ได้การคิดค้นนะครับ งานนวัตกรรมต่างๆขึ้นมานะครับ เพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้ป่วยเองนะครับ สำหรับคติประจำใจในการทำงานของผมนะครับ ก็คือ holistic care is my heart นะครับ ก็คือการให้พยาบาลผู้ป่วยแบบองค์รวมนะครับ ให้การพยาบาลทั้งผู้ป่วยทั้งญาติ แล้วก็เพื่อนร่วมงานครับผม